ขอน้อมน้อม ระลึกถึงท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรด้วยความเคารพบูชา ขอโอกาสพระเถรานุเถระเพื่อนพระภิกษุสามเณรทุกรูป ขอเจริญพรคณะญาติโยม สาธุชนทุกท่าน ที่ได้ เดินทางมา ทำบุญใส่บาตรถวายภัตตาหารณวัดศรีรัตนธรรมาราม เช้าวันนี้วันพุธที่ สิบเจ็ด เดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเบื้องต้นจะได้อนุโมทนากับคณะเจ้าภาพ ถวายภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพลและน้ำปานะ ขออนุโมทนากับสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาในเครือดร.ณรงค์ทัศนนิพันธ์ สองขออนุโมทนากับคุณเสรี คุณประนุช ปนุชพร ธนาธร ประธานบริษัท ประธานบริหารบริษัทบิ๊กคีนจำกัด เจ้าภาพร่วมถวายภัตตาหารเช้าและน้ำปานะ คุณแม่ ทองหลางมั่นเกตวิทย์ คุณวิยาศินี จันทองอ่อน คุณจักรินมัชชิมาวิวัฒน์ แล้วก็เจ้าภาพถวายภัตตาหารเพล คุณรวีนันท์วงชัยวัชระ วันนี้พระสงฆ์รับบิณฑบาต สี่สิบสอง รูป สมณเณร สิบเอ็ด รูป ฆราวาส สี่ร้อยห้าสิบแปด ท่าน
สา
สา
ธุ สาธ
สาธุ
ุ
สา
สา
ธุ
ธุ
อนุโม
อนุโมทามิ
ทา พระภิกษุสามเณร ห้าสิบสาม รูป ญาติโยม สี่ร้อยห้าสิบแปด ท่าน ขออนุโมทนากับคณะเจ้าภาพ ถวายภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพล แล้วก็ญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่ เดินทางมาทำบุญใส่บาตรถวายภัตตาหารณวัดศรีรัตนธรรมาราม โยมมาถวายทอง ยังไม่หยุด <laughs> บางท่านบอกไว้แจ้งไว้ ว่าจะมาถวายก็จองไว้ก่อนเอามาถวาย พระอาจารย์ บอกโยมว่าจะ ทำพระอบทองคำบรรจุพระบรมสารีริกธาตุห้ากิโล ว่า โยมไหนจะร่วม นะทำบุญด้วยกัน บอกไม่ถึงอาทิตย์นะครบห้ากิโล นะโยมมา ช่วยกันถวาย เมื่อวาน เจ้าของร้านทองที่อยู่ข้างหน้าวัดบอกว่าไม่เคยมาวัด แต่เห็นคนไปซื้อทองซื้อทองมาถวาย อดไม่ได้ก็เลยเข้ามาถวายทองด้วยเหมือนกัน <laughs> มามาจากไหนว่าเจ้าของร้านทองที่อยู่ตรงข้ามวัดเห็นเขาไปซื้อทองกันเอามาถวาย อันนี้ก็ได้ตามสมเจตนาที่ตั้งใจไว้คือการสร้าง พระอบ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระอาจารย์ก็ตั้งใจว่าวันอาสาฬหบูชาเขาจะทำเสร็จสมบูรณ์ ก็จะทำพิธีอัญเชิญ พระบรมสารีริกธาตุ เส้นพระเกศาธาตุมาประดิษฐาน ที่วัดศรีรัตนธรรมาราม ตามเจตนาปรารภที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อพระอาจารย์ท่านได้ ตั้งใจไว้ ท่านบอกว่าพระเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นที่ประดิษฐานพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้า ทีนี้จำลอง ตามคติ ประวัติศาสตร์เรื่องราวตำราโบราณ ออกแบบมาเป็นพระมหาเจดีย์ชื่อว่าพระเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์ที่วัดศรีรัตนธรรมาราม ก็น่า ก็ควรที่จะบรรจุพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้าให้ประชาชนญาติโยมสักการะบูชาด้วย จึงได้ สร้างพระเกศแก้วจุฬามณีขึ้นแล้วก็สร้างพระอบอันนี้ก็ ประดิษฐานไว้ที่นี่ แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็ยังมีฉลองใหญ่ ในห้วงแห่งการฉลองนี้ก็เป็นการฉลอง อุโบสถ กลางน้ำวัดศรีรัตนธรรมาราม ที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อพระอาจารย์ได้วางศิลาฤกษ์ ในการก่อสร้างอุโบสถหลังนี้ขึ้น เมื่อวางศิลาฤกษ์ทำพิธีหล่อพระประธานบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุที่ยอดพระเกศพระพุทธสิริรัตนมงคลที่ประดิษฐาน บนอุโบสถกลางน้ำ ตลอดจน ทำทุกอย่างท่านเสียสละทุ่มเท กำลัง แรงกายความตั้งใจท่านว่าเป็นผลงาน ชิ้นสุดท้ายที่ท่านสร้างไว้ให้กับพระพุทธศาสนา บัดนี้ก็สำเร็จสมบูรณ์ตามเจตนาปรารภที่พระอาจารย์หลวงพ่อท่านได้ตั้งใจไว้ ก็อยู่ในห้วงของการฉลอง อุโบสถ แล้วพรุ่งนี้เราก็จะทำพิธีตัดหวายลูกนิมิต อุโบสถ ก็สำเร็จในวาระที่สามแห่งการ ทำพิธีกรรมทางอุโบสถเนี่ย คือวาระแรกได้ทำการขอพระราชทานวิสุงคามสีมา คือขอ พระบรมราชานุญาตพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสร้างอุโบสถกำหนดเขตแดนของอุโบสถ แล้วก็ได้รับพระราชทานมามีการปักเขตสีมา มีการสวดถอนตามพระธรรมวินัย มีการสวดถอน หลังจากนั้นก็ มีการตัดลูกนิมิตคณะสงฆ์ก็ทำการสวดยติทักนิมิตตามพระธรรมวินัยอันนี้อันนี้เป็นวาระสุดท้ายเป็นวาระที่สาม เมื่อประกอบกิจในวันพรุ่งนี้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ทุกประการก็ชื่อว่า เป็นอุโบสถ แห่งอารามที่ว่าวัดศรีรัตนธรรมารามที่ประดิษฐาน คู่กับพระพุทธศาสนาเอาไว้ตรงนี้ ดังนั้นญาติโยม ที่ยังไม่ปิดลูกนิมิตหรือว่าญาติโยมที่มาร่วมกัน พระอาจารย์ก็ คิดว่าวัดศรีรัตนธรรมารามเราก็มีพรุ่งนี้แค่ครั้งเดียวในพิธีตัดหวายลูกนิมิต ต้องไม่มีการ สร้างอุโบสถใหม่สวดถอนใหม่ตัดลูกนิมิตใหม่ วัดหนึ่งก็มีครั้งเดียวพรุ่งนี้ ดังนั้นจึงหาโอกาสยาก เวลาลูกนิมิตเมื่อปิดทองลูกนิมิตแล้วเราตัดหวายลูกนิมิต มีใบเสมา ครอบไว้ ก็ ปิดไม่ได้แล้วดังนั้นท่านใดที่ยังไม่ปิดก็ มีโอกาสเราก็ปิดทอง ถึงยังไงก็แล้วแต่เนี่ย สิ่งเหล่านี้เราเป็นสมบัติที่เราสร้างไว้ให้กับพระพุทธศาสนาสมบัติสร้างไว้ให้กับโลกให้กับแผ่นดิน ให้กับวัดวาอาราม แต่หลวงพ่อท่านก็ ยังสอนให้เราสร้างสมบัติให้เกิดขึ้นกับตัวเราก็คือการ ประพฤติปฏิบัติ อันนี้พระอาจารย์ว่าก็เป็นหัวใจสำคัญ คือการ ทำสมาธิ ที่หลวงปู่มั่นที่ ครูบาอาจารย์ท่านได้ อบรมสั่งสอนหลวงพ่อและหลวงพ่อก็นำตรงนี้มา บอกกล่าวให้กับพวกเราเราศิษยานุศิษย์เป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติคือการพัฒนาจิต เมื่อเราได้หนทางในการพัฒนาใจคือการทำสมาธิ ความซาบซึ้งความ สงบ ความเป็นหนึ่งการรู้เท่าทันตัวเองการ เตือนใจตัวเองความเป็นอุเบกขาในใจก็จะเกิดขึ้นถ้าเกิดเรามีสมาธิในใจ ก็เชื่อว่าความตั้งมั่นของใจก็เกิดขึ้นเมื่อมีความตั้งมั่นของใจเกิดขึ้นการหวั่นไหวกับอารมณ์ มันก็ไม่เกิด การหวั่นไหวกับอารมณ์มันไม่เกิดเมื่อจิตของเราตั้งมั่นก็แน่วแน่ ไม่ สุขไม่ทุกข์ก็เป็นอุเบกขาอารมณ์ มันก็จะเกิด อย่างนั้นเพราะว่าถ้าเกิดเราพัฒนาจิตหรือว่าทำสมาธิแต่ภาวนา ดังนั้น ทางด้านศาสนสถานศาสนวัตถุในอารามเราก็ ร่วมกันสร้าง ศาสนธรรมที่อยู่ในใจของเราก็ร่วมกันปฏิบัติ ก็ชื่อว่าการจรรโลงการรักษาการดำรงอยู่การคงไว้ในซึ่งคำสอนแนวทางพระพุทธศาสนาก็จะ อยู่ ตลอดไปนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า พระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าไม่มีใครที่จะรักษาพระพุทธศาสนาได้ นอกจากภิกษุ สามเณรอุบาสกอุบาสิกาช่วยกันจรรโลงรักษา การที่จะรักษาความจริงแห่งพระพุทธศาสนาได้ก็ต้องการเกิดจากการประพฤติปฏิบัติ ให้เราเข้าใจจริงๆก่อนเห็นจริงๆรู้จริงๆสัมผัสจริงๆในผลของธรรมะหรือว่าการปฏิบัติสมาธิแต่ภาวนา จึงจะช่วยกันรักษาความจริงอันนั้นไว้ได้ ถ้าเกิด ยังไม่ได้เห็นความจริงยังไม่ปฏิบัติได้รับผลจริงๆเราก็ไม่ สามารถเข้าถึงแห่งการรักษาซึ่งความจริงแห่งพระพุทธศาสนาได้นั่นเกิดจากการปฏิบัติของเรา นั้นก็อนุโมทนากับคณะญาติโยม สาธุชน ทุกท่าน ได้ มาถวายภัตตาหารณวัดศรีรัตนธรรมาราม อันนี้ก็ทุกภาคส่วนทุกหน่วยทุกคณะก็จะเข้ามาที่วัดศรีรัตนธรรมารามเป็นงานใหญ่ จึงคำจำคำหลวงพ่อได้ ท่าน สอนสมาธิเสร็จท่านผ่านไปท่านบอกว่า ช่วยกันนะช่วยกันเพราะว่า งานใหญ่ยังมีอีกข้างหน้าท่านว่ามีอีกเยอะ งานนี้ก็งานใหญ่หนึ่งแหละต่อไปเราสร้างพระมหาเจดีย์แล้วเสร็จก็จะมีงานใหญ่อีกงานใหญ่หนึ่งจมกันร่วมกันฉลอง นะพระมหาเจดีย์ แล้วท่านก็บอกว่าวัดศรีรัตนธรรมารามเนี่ย จำคำหลวงพ่อไว้ว่าวัดศรีรัตนธรรมารามต่อไปในภายภาคหน้า จะเป็นวัดที่สำคัญอีกวัดหนึ่งในพระพุทธศาสนา ท่านว่าอย่างนั้น มาถึงวันนี้หลวงพ่อได้มรณภาพไป สี่ปี แล้วก็ช่วยกันพัฒนาวัดวาอาราม จน คงจะเป็นตามที่หลวงพ่อตั้งใจไว้เป็นวัดที่สำคัญก็คือการทำประโยชน์ให้กับ ญาติโยมพุทธบริษัทได้ฝึกหัดพัฒนาตัวเองฝึกหัดพัฒนาจิตพัฒนาใจของตัวเอง ยิ่งยิ่งขึ้นไป ดังนั้นก็อนุโมทนากับคณะ ญาติโยมทุกท่าน
มีถวายทองคำเพิ่มหนึ่งสองสามสาธุ ยังมีอีกคณะหนึ่ง ครับ ขอ หนึ่งสองสามสาธุ
ได้ อนุโมทนา กับญาติโยม ที่ได้ถวาย ทองคำอันนี้คณะพระภิกษุสามเณรและญาติโยม ถวายเนี่ยไม่ใช่แต่โยมนะ ไม่ใช่แต่โยมที่มาวัดพระเณรก็ถวาย พระอาจารย์ได้หลายบาทแล้วพระพระภิกษุสามเณรเนี่ย องค์นี้จองหนึ่งบาทองค์นี้จองสองบาท จึงคุยกับพระท่านโอ้ แสดงว่าไม่ใช่แต่โยมเนี่ยที่ศรัทธาพระเณรนะก็ศรัทธา ในปฏิปทา อันนี้ไม่ได้ยกย่องกันเองได้หลายบาท บางองค์สองบาทบางองค์หนึ่งบาท แล้วก็มีพนักงานวัดแม่ครัว พนักงานทำความสะอาดมาถวาย บางคนห้าสิบตังค์บางคนหนึ่งบาท อาจารย์โอ้น่าอนุโมทนาเพราะว่า ทางวัดให้เงินเดือนไปเนี่ยบางคนก็หมื่นหนึ่งบางคนก็หมื่นสองเนี่ย เขาถวายทองบาทหนึ่งเท่ากับว่าเงินเดือนสองเดือนสามเดือนน่ะ มาถวาย ดังนั้นศรัทธามันเกิดพระอาจารย์จึงอนุโมทนาทั้ง ญาติโยมเราเองด้วยพนักงานพระภิกษุสามเณรร่วมกันถวาย หล่อหลอมเป็นพระอบ ฟังพระอาจารย์พูดทุกวันทุกวันก็เกิดศรัทธา เกิดศรัทธาด้วย คณะพระภิกษุสามเณรและญาติโยม ถวายทองคำ น้ำหนักหนึ่งบาทกับครึ่งสลึงอันนี้สา
สาธ
ธุุ
มีมาถวายเพิ่มหนึ่งสองสาม
สาธุ
สา
อนุโมทนา อันนี้คุณนันทนาวิสุทธิศรีมณีกุลและคุณสิริพัฒน์ ภูปฐมสิริและครอบครัวขอถวายทองคำเพื่อสร้างพระบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ จำนวน น้ำหนักหนึ่งสลึง
สา
สา
ธุ
นี่ขออนุโมทนากับ อาจารย์ดอกเตอร์จินดาขาววัฒนขาว ขาววัฒนกูลและคณะญาติมิตร สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมหาวิทยาลัยรามคำแหง และสาขาสองร้อยห้าสิบสี่วัดสุทธิวราราม ได้ถวายทองคำประกอบด้วยหนึ่ง อาจารย์ดอกเตอร์จินดาขาววัฒนกูลน้ำหนักหนึ่งบาท
สา
อาจารย์ชลิตาขาววัฒนกูลหนึ่งบาท
ธุ สาธ
นายอารยะเต็มดวงหนึ่งบาท
ุ สาธุ
คุณสุวิมล ลักษณ์สิทธิ์และครอบครัวหนึ่งบาท
สาธุ
คุณสุรชัยและอาจารย์นิตยาตีระวานิสันหนึ่งบาท
สาธ
คุณทุวีเอกสุวรรณเจริญหนึ่งบาท
สา ธุ
คุณนฤวรรณเอกสุวรรณเจริญหนึ่งบาท
สา
คุณสมชายศรีกิษณพลหนึ่งบาท
สาธุ
สถาบันพลังจิตานุภาพ สาขาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมหาวิทยาลัยรามคำแหงหกบาท
สาธุ
คุณคุณชนินหนึ่งสลึง
สา
แล้วก็คุณกาญจนาเอื้ออารักษ์รวมกันแล้วเนี่ยทั้งหมด ทองคำสิบสี่บาทกับหนึ่งสลึง
สาธุ
อันนี้ถวาย ทองคำ คุณการดาสุทธรักษ์และครอบครัว ตลอดจนคณะญาติมิตรทั้งหลาย ถ้าถวายทองคำเพื่อสร้างพระอบบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ หนึ่งจุดศูนย์สี่ กรัม
สาธุ
คุณแม่รุ่งหาไทยคุณแม่สมก้อนจันเทศ นางสาวสิริการก้อนจันเทศและครอบครัวก้อนจันเทศ ถวายทองคำอีกหนึ่งบาท
สาธุ
หลวงพ่อบอกว่าอ่านให้เทวดาฟังไม่อ่านอ่าน ให้อนุโมทนากับโยม คุณรวีนันท์วงชัยวัชระและครอบครัวทำบุญถวายทองคำ เพื่อทำพระโอษฐ์บรรจุพระเกศาธาตุและพระบรมสารีริกธาตุที่พระเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์ น้ำหนักสิบหกกรัมหนึ่งบาทและอีกแปดกรัมอันนี้
สาธุ
คุณลลิลลิฉัตรวัชยะเศรตรุต คุณเอกวัฒน์เหล่าหาวัฒนวณิชและคุณเพนรุ่งสิงห์ทอง ถวายต่างหูทองคำ ศูนย์จุดสี่หก กรัม
สาธุ
อันนี้คุณรวิวรรณวานิชผลและตระกูลวานิชผล ถวายเพชร หนึ่งกะลัดกว่าและพลอยในสา
สาธุ
คุณ วิรุตปันนรงค์ โลตกูลและคณะ ครอบครัวโลตกูลครอบครัวสิงหสถิต ร่วมบริจาคทองคำเพื่อสร้างโพบทองคำจำนวนหนึ่งกรัม
สาธุ
คุณแม่มาลัยดอกพุทราและบุตรหลานถวายทองคำเพื่อสร้างพระอบ หนักหนึ่งบาท
สาธุ
คุณชิดสุนทรพงศ์ คุณจนิตศรีการสุนทรพงศ์คุณปาสิดา ธัญกรรม คุณกิตติภพธัญกรรมถวายทองคำสร้างพระอบพระบรมสารีริกธาตุน้ำหนักหนึ่งบาท
สาธุ
อนุโมทนากับคณะญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ร่วมกัน สร้างแล้วก็มา ทำพิธีสมโภชทำบุญด้วยกันตอนนี้เรา มาร่วมกันฉลองอุโบสถนะกลางน้ำวัดศรีรัตนธรรมาราม พรุ่งนี้ก็ตัดหวายลูกนิมิต แล้วสามวันท้ายหลังจากวันที่สิบแปดคือวันที่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ก็จะสวดเจริญพุทธมนต์แสดงพระธรรมเทศนาสมโภชอุโบสถไปเรื่อยๆจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด ดังนั้นก็เจริญพรท่านไหนที่ มีเวลาหรือว่าจัดสรรเวลามาได้ก็มาร่วมพิธีกันก็อยากให้มาทุกท่านมาร่วมบุญ อย่างน้อยได้มาประพฤติปฏิบัติมาสวดมนต์นั่งสมาธิฟังพระธรรมเทศนาก็เกิดอานิสงส์ผลบุญกับเราท่านทั้งหลาย ในบัดนี้คณะสงฆ์จะได้อนุโมทนาให้พรทุกท่านก็เชิญกรวดน้ำรับพรอุทิศส่วนกุศลเป็นลำดับต่อไป